เยโล สวัสดีทุกคน นี่อยากจะให้ดูสวรรค์บนดิน นี่เห็นหรือเปล่านะ เนี่ยดูสินกเพียบ เป็นฝูงจ้า เห็นปะ เฮ้ย แบตจะหมดเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาที่ชาร์จแบตหน่อย เห็นไหมเห็นนกไหม อ่ะ เดี๋ยวรอครูเอาที่ชาร์จแบตแป๊บนึง ที่ชาร์จแบต ไหนล่ะ เฮลโล นู่นเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวนะเสียบชาร์จแบตก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีจ้ะ ครูง่วงมากๆเลย ครูตื่นตั้งแต่เช้า สวัสดีทุกคนเน่ดู ผมซะก่อน สวัสดีทุกคน ยังดีนะที่แอปช่วย <laughs> ดักดูขอให้ทุกคนจะเดินรุ่งเรือง วันนี้ อยากจะบอกข้อนี้หลายคนก็คงน่าจะติดนะคะ แต่ว่าเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ วิธีการที่คุณจะทำให้อีกคนหนึ่งมีความสุขใช่ไหมอย่างเช่นจะเป็นคนที่ คนในครอบครัวของคุณ คนที่คุณรักหรือใครก็ตามแหละใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็ based on ความรัก ทุกคนก็เป็นความรักหมดนะคะ แต่ประเด็นก็คือ เราจำข้อนี้ไว้นะ สิ่งที่บนโลกใบนี้แล้วคุณไม่สามารถทำได้คืออะไรรู้ไหมทำให้อีกคนหรือใครก็ตามมีความสุข เพราะคุณไม่สามารถเป็นต้นเหตุของสิ่งนั้นได้ไง อย่างที่บอกนะ นั่นแหละ แล้วประเด็นสำคัญก็คือ บางทีเวลาเราเป็นทูตสวรรค์อย่างเงี้ย เรา อยู่ท่ามกลาง ความเบิกบาน ความหลั่นล้าใช่ไหม อยู่ท่ามกลางความจริง คุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่บางทีเนี่ย พอเวลาคุณไป เจอ chain of pain นะคะ เขาเรียกว่า อาจจะไปเจอใครก็ตามที่เขากำลังหงุดหงิดอยู่ หรือว่าเขาก็กำลัง เขาเรียกอะไรนะ มีความรู้สึกที่ว่า ไม่มีความสุขนะคะ หรือว่า กำลังถูกเจ้านายด่า หรืออะไรนู่นนี่ยังไงก็ตามอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็หลุดจูนไปแล้วนะคะ เขาเรียกว่า off the track หรือหมายความว่า chain of pain เอาง่ายๆเลยคำนี้เลย เวลาคุณเจอใครก็ตามแล้วไปอยู่ สมมุติคุณกำลังแฮปปี้หลั่นล้าใช่ไหมล่ะ กำลัง นั่งฟังหนังสือเสียงปลุกพลังเลยกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางแสงธรรมที่แท้จริง คุณกำลังหลั่นล้าเบิกบาน แล้วคุณก็ไปเจอคนที่เขาไม่ได้ เขาอาจจะหลุดจูนไปบ้างอะไรเงี้ย มันก็ง่ายมากที่บางทีถ้าคุณไม่เข้มมากพอก็ไปหลุดจูนด้วย เพราะว่าคุณทุกคนก็เป็นความรักและก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนึกออกไหม แต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ นอกจากว่าบางครั้งถ้าคุณไม่เข้มมากพอ ก็ไปโดนคลี่เปื้อนด้วย ก็ไปโดนความรู้สึก ด้านล่างด้วยโอเคไหม นั่นแหละเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเวลาเขาเรียกอะไรนะ ปะทะกันนะคะทะเลาะเบาะแวงหรืออะไรนี่นั่น ก็เป็น not going well นะคะเพราะว่า คน happy ใช่ไหมอยู่เวลาคุยกับคนไม่ happy ก็ ไม่ happy ไปด้วยเลยเห็นไหม นั้นคุณก็ต้องเข้มมากพอด้วยนะ นี่ดูวิวสิเห็นไหมล่ะ เจ๋งไหม แต่ทุกคนก็เป็นความรักไง บางทีเวลานั่นแหละ เวลาเราเป็นมนุษย์อะเวลาเราหลุดจูนนะคะหรือว่าไม่เข้มแต่ทำมากพอก็มีได้ แต่เราก็ต้องกลับมาเร็วด้วยเห็น ไหม แต่ไม่ต้องห่วงเลย ที่นี่นะคะ เพจครูพลอยไพลินและครูเองและก็ซอส แล้วก็ ซอสทั้งหลายที่ผู้แจกสัจธรรมทั้งหลายทูตสวรรค์ ตรงนี้มีแต่ความรักแล้วก็ มีแต่ความรักเบื้องลึกจากหัวใจและไม่มีสิ่งใดที่ใครกระทำอะไรก็ตามแล้วครูไม่รักนะคะหรือว่าครูไม่ชอบหรือใดๆก็ตามมันเป็นความรักล้นเหลือแล้วก็ นั่นแหละ มันเป็นสมบัติติดตัวคุณทุกคนนะคะความรักนี้ก็คือเป็นเบสออนเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แพงมากๆเลยมาแจก พอออกไลฟ์ปุ๊บก็คือหลุดของแพงตลอดไง ประเด็นก็คือเมื่อกี้ครูอยากจะให้ดูนกเป็นฝูงเลยแล้วก็ มาให้เรา หลั่นล้านะคะแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากเมื่อกี้ ก็คือ นึกว่าสวรรค์หรือเปล่านะ โอเคฝากไว้สั้นๆละกันครูง่วงมากๆเลยนี่ครู ก็คือนั่งทำสไลด์ทั้งวันเลยมีความสุขมาก แล้วก็นั่นแหละขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ แล้วก็มีแต่ความสุขสนุกเบิกบาน ลันละทั้งวันนี่โบยบินเก่ง แบตก็จะหมดแล้วด้วยเฮโล ดูหน้าเรื่องใหม่สร้างใหม่ทันทีใช่แล้วจ้า นั่นแหละบางทีมันก็ไม่ได้แป๊บเดียว มันก็ต้องใช้เวลากับมันด้วยนี่หลายคนก็คือเขาเรียก beat up ตัวเองนะคะ beat up yourself ก็คือ บีบบังคับตัวเองให้ต้องรู้สึกดีในฉับพลันทันทีนึกออกไหมหลายคนก็คือทูตสวรรค์ก็คือกลัวตกสวรรค์ทูตสวรรค์กลัวตกสวรรค์ก็จะเป็นอาการเนี้ยก็คือประมาณว่า ว้ายตอนนี้ฉันรู้สึกแย่ ทำยังไงดีนะคะ <laughs> ก็กลายเป็นดิ้นรนไปอีกนะคะคุณรู้ไหมว่าจริงๆอารมณ์ของคุณไม่สามารถดีดแบบโป้งเดียวได้ภายใน วินาทีเดียวนะคะหรือภายในวันเดียว จริงภายในวันเดียวก็ทำได้นะถ้าคุณเข้มมากพอกับเส้นเดิมนะคะ นั่นแหละ อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกนะ เวลาเจอเรื่องใดก็ตามที่ นั่นแหละ chain of pain พอคุณเจอ chain of pain ปุ๊บก็เหมือนโดนเปื้อนขี้ เหมือนโดนยาพิษ เอาง่ายๆ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือมันไม่ใช่คนอื่นเขามากระทำคุณหรือใครก็ตามจริงๆแล้วเนี่ย คุณเองที่หลุดจูนออกไป โอเคไหม เพลงเว่อร์เห็นไหมล่ะ เพลงมากๆเลยนะ อ่ะ แม้วันนี้มาด้วยรักนะ พูดสั้นๆ แต่ก็คิดว่าคุณคงได้อะไรไป แล้วก็ วันนี้ก็นั่นแหละ ง่วงสุดๆ <laughs> ง่วง <laughs> ดูตาครูซะก่อน แล้วดูผมกูซะก่อน อ่ะ ง่วงมากๆเลย เดี๋ยวครูไปนอนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความรักอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ใจจริงก็อยากสอนที่นี่เหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ตามโฟซอสเอาละกันนะคะ เพราะว่านกบินเป็นฝูงสวยมากๆ แล้วก็อบันดันมากๆ เมฆอะไรทุกอย่างคือ มีความสุขนะคะ เห็นแล้วก็อลังการ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะจ๊ะ ก็มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ท่ามกลางความกระจ่างนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อวานล่าสุดนี่ทีมงานอุตส่าห์จัด 9.9 คุณก็จะเห็นได้ปกติคุณไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือมีโปร 9.9 นะคะ ก็ไปดูเอาละกัน ลดเยอะมากนะ ก็เอาของขวัญให้กับตัวเองนะคะ เอาสัญญาณที่แท้จริงก่อขูในชีวิตไปเยอะๆนะคะ เขาเรียกว่าเอานางฟ้านำทางในชีวิตเข้าไปเยอะๆ ก็มีแต่เรื่องดีงาม มันไม่มีข้อเสียเลย มันมีแต่ได้กับได้ แล้วก็มันมีแต่ ผลประโยชน์ในชีวิตของคุณโดยแท้จริงอย่างแท้จริง ของแบบนี้ก็ให้ด้วยกันไม่ได้ เราต้องให้ตัวเองนะจ๊ะ โอเคไปแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญหลั่นล้า โอเคง่วงนอนแล้วทุกคน กู๊ดไนท์ แล้วก็ นั่นแหละ คลิปนี้ก็ให้แพงมากนะ ก็กลับมาย้อนทวนซ้ำได้อย่างที่บอกนะว่า ไม่มีสิ่งใดทำให้ครูหรือใครหรือคนที่จูนซอสหรือใครก็ตามเนี่ยไม่รักคุณได้นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อเอะใจใดๆเลย โอเคไหม แล้วก็ไม่มีใครเป็นลูกรัก ไม่มีใครเป็นลูกไม่รักด้วย <laughs> ไม่มีใครพิเศษกว่าใครด้วย เราก็รักทุกคน ครูก็รักทุกคนเท่าเทียมกัน แล้วก็นั่นแหละเป็นความรักล้นปีนะจ๊ะ โอเคไหม ด้วยดักนะ แล้วก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะ กดใช้แอปผิดอีกแล้ว จริงๆต้องใช้แอปที่ครูสามารถอ่านคอมเมนต์ได้ แต่ตอนนี้ครูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ แล้วก็ง่วงสุดๆแล้ว โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วก็ วันที่ 15 นี้ครูมีสอนรอบสดนะคะ กดทองคำทำเงินล้าน และครูบอกเลยว่า <sighs> สถานที่มันอลังการมากลูก มันคือ ผู้นำอะไรนะ ประธานาธิบดีสหรัฐเขาชอบมาพักที่นั่นนะคะ นี่เราก็จะไปอยู่ห้อง presidential อีกแล้ว ห้องท็อปสุดของโรงแรมแล้วก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะ ประสบการณ์ของครู ต่อให้คุณมีเงินก็อาจจะไม่ได้แบบนี้ก็ได้ เข้าใจปะ เพราะนั้นห้ามพลาด และสิ่งที่คุณได้ลงทุนแล้วก็จ่ายให้กับตัวเอง คุณก็ได้เกินคุ้มไปมหาศาล เพราะประสบการณ์นี่คือไม่รู้ราคาเท่าไหร่ และแต่ละที่ที่ครูพาไปก็ดังการทั้งนั้น แล้วก็นั่นแหละ เหมาะสมสำหรับทูตสวรรค์อย่างพวกเรา โอเคไหม หัวครูก็คือยุ่งไม่ไหวจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำสีผมใหม่เลยดีกว่า ไอโด สวัสดีจ้า ขุกศีลธรรมตลอด ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไป แล้วก็นั่นแหละ จูนกับเสียงภายในจะเหมือนจ้ะ แล้วก็อย่าบล็อกมันนี่ตัวเอง อย่าบล็อกเงินตัวเองนะคะ เวลาคุณจ่ายความเจริญให้กับตัวเอง เงินก็จะเข้ามาอีกนะคะ โอเคไหม เพราะคุณรู้ว่าคุณ กำลังทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรือง แล้วก็นั่นแหละ นี่คือพื้นความปัญญานี่คือ อยู่ที่ไหนก็เจริญ โอเคป่ะ ปัญญานี่อยู่ที่ไหนก็เจริญ โอเคไหม ปัญญานี่อยู่ทุกช่วงอายุไหนก็เหมือนกัน ช่วงชีวิตไหนก็เจริญ ปัญญานี่เอามาใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตนะคะ โอเค ไปแล้วนะ ตาจะปิดเด้อลูก ยัง ก็ทองคำภาคไหนจ๊ะ ภาคที่3 หรือจัดจะ4ก็ได้ ถ้าเกิดว่าสอน2วันก็ปัดเป็นเดย์เป็นภาค4ไปเลย <laughs> นี่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็คือเนื้อหาเข้มมาก คิดว่า ไม่รู้จบหรือไม่ภายใน1เดย์ แต่ละคลาสก็คือแอดเรื่อย แล้วก็ ข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะ คือให้เคลียร์เรื่องเงินกันไปเลยไง เรื่องนี่แหละกฎทองคำ กฎสัจธรรมแห่งการเงิน กฎทองคำของเงิน ใครที่ผิดกฎเหล่านี้ก็คือเงินไม่เข้าไง เข้าใจปะ เพราะนั้นก็ต้องเข้มเรื่องนี้กันพอสมควร แล้วก็ให้พลังกับมันพอสมควร แล้วก็ขยี้มันจนเข้าใจลึกซึ้งจริงๆ ครูก็เจาะไปลึกมากๆนะ ครูจะบอกคุณให้แบบลึกแบบ ลึกวัวตายควายล้มอะลูก ลึกจริงนะ โห ลึกเข้มมากอะ เราไปถึงในจุดที่มันไม่ต้องคุยเรื่อง physical กันแล้ว เรื่อง non physical ล้วนๆ และเรื่องความรู้สึกล้วนๆ แล้วก็เรื่องของสิ่งที่ได้ผลล้วนๆเลย ก็ถ้ามีโอกาสนะวันที่15นี้นะคะก็มาเจอกันในรอบสดนะคะหรือไม่ก็ ให้เปิดเป็น private dinner ก็ได้วะให้เป็น private dinner ก็แล้วกัน ถ้าใครอยากจะมาทานข้าวแวะมาทานข้าวก็มาเจอครูนะคะแล้วก็เด็กๆทูตสวรรค์ก็ เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเซตคอร์ส ของโรงเขาเรียกอะไรนะห้องอาหารที่ครูชอบไปทานบ่อยมากแล้วก็ถ่ายลง VRVP บ่อยมากแล้วก็ถ่ายลงหน้าเพจก็ค่อนข้างบ่อยนะคะ ครูไปทานบ่อยมากๆแล้วก็รอบนี้ก็อยากให้เด็กๆได้ทานด้วยถ้าใครอยากจะมาดินเนอร์ครั้งนี้ก็ให้ไปเลย 16,999 โอเคไหมภายในเที่ยงคืนวันนี้รับแค่5คนเท่านั้น <laughs> แต่ห้องใหญ่มากครูจะบอกคุณให้ว่า ห้องราคาคืนละเป็น แสนลูก200,000 300,000นะลูก แล้วก็คือใหญ่ที่สุดเท่าที่ครูเคยพักมาในชีวิตแล้วนะ ใคร อย่าพลาดแล้วกันถ้าใครได้คว้าโอกาสนี้ก็คงเป็น perfect match แล้วเราก็คงได้เจอกันแล้วใครอยากจะมารอบสดในวันนั้นก็ให้ไปเลยโปรพิเศษ ภายในเที่ยงคืนวันนี้ก็54,444อ่ะภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันเดียวนะแต่ถ้าใครอยากได้ทั้งแบบเป็นคูปอง3ครั้งก็ 122,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้โอเคไหม ทั้ง3ครั้งเนี่ย ก็ถูกไปบางทีก็ถูกไป โอเคก็นั่นแหละถ้ามีโอกาสก็ครูบอกเลยว่าห้ามพลาด ใครไม่มาคือพลาดแต่ก็อย่าไปบีดอัพตัวเองอย่าไปเสียใจกับตัวเองนะแต่ครูแค่จะบอกครูแค่จะอยากเชิญชวนผู้ที่เปิดรับ สิ่งนั้นให้กับตัวเองเพราะว่าห้องมันสวยจริงๆแล้วก็ระดับผู้นำประเทศจริงๆแต่เราไม่ใช่ระดับผู้นำประเทศสิเราเป็นระดับอะไร ผู้นำกาแล็กซี่ <laughs> โอเคไหมไม่ใช่แค่จักรวาลแล้วเป็นระดับผู้นำกาแล็กซี่เลยทีเดียว โอเคไปแล้วนะง่วงสุดๆหน้าก็ไม่แต่งลูกเอ้ย ฮะไปแล้วด้วยรัก อวยพรทุกคนแล้วก็ นั่นแหละ ก็ ดีใจที่จะได้เจอทูตสวรรค์ทุกคนนะคะที่เปิดรับของดีงามนั้นให้กับตัวเองอยากบอกแล้วนะว่าห้ามพลาดนะใครไม่มาคือพลาดจริงๆนะ คือห้องแบบอลังการแล้วก็คงคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้มาครั้งนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ในชาตินี้เหมือนกันโอเคไหม เพราะนั้นก็คือ มาให้ได้จ้ะ มันสวยมากนะ ยิ่งใหญ่อลังการนกไปแล้วครูก็ต้องไปแล้วด้วย นะจุ๊บจุ๊บทุกคน บ๊ายบาย ขอให้เจริญรุ่งเรือง